มาเป็นหมอดูแลตัวเองกันเถอะพี่น้องเอ้ย
ค่ายหมอเขียวออนไลน์ครั้งที่สอง
มาแล้วจ้า อย่าพลาดนะคะ
มาเป็นหมอดูแลตัวเองกันเถอะ
พี่น้องเอ้ย
ครั้งที่สอง
เริ่มวันที่ห้ากันยานี้นะคะ
ห้ามพลาดเด็ดขาด
ค่ายออนไลน์ครั้งที่สองมาแล้วจ้า
ครั้งที่สองมาแล้วค่ะ พร้อมหรือยังคะ
ไปปาพี่น้องไปเข้าค่ายออนไลน์กันจ้า
เตรียมอาหารอยู่บ้านก็เข้าค่ายออนไลน์ได้ค่ะ
ปลูกผักอยู่บ้านก็เข้าค่ายออนไลน์ได้ค่ะ
เช็ดกระจกประตูหน้าต่างไป เข้าค่ายออนไลน์ไปนำค่ะ
รีดผ้าไปนำก็เข้าค่ายออนไลน์สุขภาพได้ด้วยจ้าพี่น้อง
คะได้กันนี่เก็บผักหลังบ้านก็เข้าค่ายออนไลน์หมอเขียวได้เลยกันนี่
ขับรถกลับบ้านก็เข้าค่ายได้ ใครยังไม่สะใจถึงบ้านก็กลับไปดูซ้ำได้ครับ
Whatever you do, wherever you are ไม่ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ที่ไหน สามารถเข้าค่ายออนไลน์กับเราได้นะคะ แล้วพบกันค่ะ See you there.
มูลนิธิแพทย์วิถีธรรมแห่งประเทศไทย และจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมทั่วโลก ขอเชิญพี่น้องผู้รักสุขภาพ และใฝ่หาความผาสุกทุกท่านค่ะ มาร่วมเรียนรู้ในค่ายสุขภาพดีวิถีธรรมออนไลน์ หรือค่ายออนไลน์ครั้งที่สอง ตั้งแต่วันที่ ห้า กันยายนถึง สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบกับผังรายการใหม่ เพิ่มวัน เพิ่มเวลา เพิ่มสาระดีๆ อย่างเข้มข้น เพื่อสุขภาพและความพ้นทุกข์อย่างแท้จริง ติดตามชมรายการค่ายออนไลน์ได้ทาง ยูทูป ช่องหมอเขียวทีวี หรือ เฟชบุ๊ค เพจ หมอเขียวแฟนคลับ หรือเว็บไซต์ หมอเขียว ดอท เน็ต ก็ได้นะคะ แล้วพบกันในค่ายออนไลน์หมอเขียว เจอกันค่ะ